ผมก็มองลอดเข้าไปข้างล่างเนี่ย ก็ไม่มีใคร
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาวรายการดารากุ๊กกุ๊กกูนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์สยองขวัญเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ ซึ่ง ต้องขอเกริ่นก่อนว่าณัฐเนี่ยเมื่อก่อนในชีวิต ตลอดประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีเลย คือแบบว่าเป็นคนที่อิงวิทยาศาสตร์มากๆอะแล้วใครเวลาใครมาเล่าเรื่องผีก็จะแบบ ไม่จริงอะไม่เชื่อแล้วก็แบบคงคิดว่าเอ้ยเขาหลอนไปเองนะอะไรเงี้ยจน มาเมื่อปี 2007 ครับ ตอนออกจากบ้าน AF4 ใหม่ๆจำได้เป็นช่วงปลายปีที่ ทำงานหนักมากๆ แล้วก็ขับรถกลับบ้านตอนดึกประมาณแบบ เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็กลับไปนอน แล้วก็ปกติเนี่ยเวลาณัฐเหนื่อยมากๆอะณัฐจะเป็นคนที่หลับสนิทมากคือหลับสนิทชนิดที่ว่าเคยแบบนาฬิกาปลุกไม่ตื่นไปสอบไม่ทันมาแล้วด้วยความเหนื่อยอะไรเงี้ยครับเวลานั้นก็คือแบบจะเป็นคนที่นอนหลับสนิทอะเอาพูดง่ายๆแต่ว่าครั้งเนี้ย คือเหนื่อยมาก็มากจริงๆนะแต่ว่านอนไปแป๊บเดียว อยู่ดีๆมันก็แบบตื่นขึ้นมานี่ในห้องนอนตัวเองที่บ้านที่กรุงเทพนะครับก็ตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็แบบ งงว่าเอ๊ะทำไมเราตื่นขึ้นมาเพราะปกติเราเหนื่อยมากตื่นขึ้นมาเราก็รู้สึกแปลกๆแล้วเพราะว่ารู้สึกแบบว่าเหมือนตัวขยับไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแบบมันมีความรู้สึกแปลกๆซึ่งตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้สักครั้งเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ครั้งไหนในชีวิตก็ตามไม่เคยเป็นอย่างนี้ก็คือแบบก็เลยงงว่าเอ๊ะไอ ตัวขยับไม่ได้มันคืออะไรอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่า พอลืมตาขึ้นมาแล้วก็แบบมองไปข้างบน เพดานในห้องนอนเนี่ย ก็เห็นทุกอย่างปกติอย่างที่มันจะควรจะเห็นคือมันจะเป็นเห็นเพดานเห็นชั้นวางหนังสือเห็นทุกอย่างเหมือนที่แบบถ้าเราลืมตาเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้แต่แบบตรงกลางอะครับตรงกลาง ของในอากาศเนี่ยมันเห็นเป็นเหมือนเงา เหมือนเงาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดประมาณแบบชุดกระโปรงที่มันแบบว่ายาวทั้งตัวที่เป็นชุดเดรสอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แต่ว่าไม่เห็นหน้าชัดเจนนะครับเห็นเป็นโครงๆอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ย มันคืออะไรอะไรเงี้ยก็แบบเริ่มตกใจไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วสักพักคือ ยังไม่ทันไรอ่ะก็ได้ยินเสียงน้องเขาพูดออกมาดังมากบอกว่า ไปด้วยกันนะคือแบบ ตอนนั้นคือแบบ เฮ้ย <laughs> คือแบบอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยคือแบบ มันตั้งตัวไม่ทันจริงๆเพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้แล้วพอมาทีเดียว <laughs> มาชวนไปอยู่ด้วยเลยอะไรขนาดนี้ก็คือแบบ ครั้งนั้นก็คือแบบว่าก็พยายามแบบว่าหลับตาใหม่แล้วก็เหมือนรวบรวมแรงในร่างกายอย่างเงี้ยครับสลัดให้เหมือนออกจากที่เราขยับตัวไม่ได้แล้วก็พอขยับตัวได้ก็คือเปิดไฟแล้วก็คือทุกอย่างมันก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า เราค่อนข้างมั่นใจว่าแบบมันไม่ใช่ว่าเราเพ้อฝันไปเองเพราะว่ามันที่มั่นใจเพราะว่าแบบพอลืมตาขึ้นมาอย่างที่บอกมันเห็นทุกอย่างที่ควรจะเห็นหมดเลยเหมือนที่มันควรจะเป็นเป๊ะๆอะไรเงี้ยครับก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่ามัน มันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบบังเอิญฝันไปแล้วล่ะเพราะว่า นั่นแหละทุกอย่างมันควรจะเป็นตามนั้นยกเว้นเงาอันนี้ที่โผล่มาแล้วก็เสียงนี้ที่พูดกับเรานี่แหละครับก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เจอ อะไรที่เป็นอีกมิติหนึ่งแบบนี้นะครับก็ หลังจากนั้นก็เลยต้องไปทำบุญไปอะไรเงี้ยครับ
ทราบไหมคะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคือ
ทราบไหมว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคือใครก็สุดท้ายก็ไม่ทราบนะครับแล้ว มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ ต่อเนื่องจากเรื่องนี้ที่น่ากลัวมากก็คือมันมีวันที่นัดไปออกรายการหนึ่งรายการทีวีแล้วนัทก็เล่าเรื่องผีเรื่องนี้เรื่องวิญญาณน้องคนนี้ที่เคยเจอมาในรายการ แล้ววันที่อัดรายการน่ะกลับมาที่บ้านน่ะกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำยังไม่ทันชนอะไรเลยนะแต่ว่าพระพิฆเนศที่อยู่บนชั้นวางหนังสือข้างๆก่อนที่จะเข้าห้องน้ำตกลงมาแตกคือแบบงงมากเพราะนัทก็ไม่ได้เดินชนชั้นวางหนังสือด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ที่ อธิบายไม่ได้จนถึงทุกวันนี้แต่ก็จะไม่ลบหลู่อะไรก็พยายามทำบุญให้ครับ